ฉีด NAD+ ชะลอวัยนะคะ ได้ผลประโยชน์อย่างไร แล้วก็มีข้อควรระวังอย่างไรนะคะ วันนี้จะมาให้คำตอบแล้วก็เป็นอะไรที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะก็เป็นที่ รู้กันนะคะว่า NAD+ เนี่ยเป็นที่นิยมมากเลยในการใช้ในเรื่องของ Antiaging หรือการชะลอวัยนะ จะฉีดเข้าไปในเส้นเลือด หรือว่าในเมืองนอกเนี่ยก็จะขายเป็น supplement เป็นเม็ดเลยนะคะ เป็นตัว NAD+ เลย หรือว่าบางทีก็ขายเป็นเม็ดในกลุ่มของที่เขาเรียกว่า NR NR จะแปรรูปไปเป็น NMN และ NMN พอกินเข้าไปในร่างกาย ก็จะกลายเป็น NAD+ ไปให้พลังงานในระดับเซลล์นั่นเองนะ ก็จะขายทั้งเม็ดแบบเขียนในในกระปุกเลย N NR หรือไม่ก็กระปุกเลยเป็น NMN หรือทั้งกระปุกเขียนเป็น NAD+ เลยนะคะ คือเป็นแบบเม็ดนั่นเองนะ ส่วนใหญ่จะขายที่เมืองนอกนะ ที่เมืองไทยก็จะมีการฉีดกันนะ เข้าทางเส้นเลือด เอ่อ ใช้ชะลอวัยให้พลังงานฉีดสำหรับคนเหนื่อยง่ายหรือคนสูงวัยนะคะ อะไรต่างๆ เพราะว่าอันนี้ก็มีงานวิจัยคนที่เริ่มก็คือดอกเตอร์เดวิดซินแคลร์นะคะ คนนี้เขาพูดเรื่อง Antiaging มานานแล้วล่ะนะคะ แล้วเขาก็พูดว่า เออพอเซลล์แก่ขึ้น พอคนสูงวัยขึ้นเนี่ย ตัวระดับพลังงานในเซลล์เนี่ยมันลดลง มันทำให้เหนื่อยง่าย แล้วเกิดโรคที่เกิดจาก ความแก่นั่นเองนะ ตัว NAD+ เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิด cellular energy หรือว่าพลังงานในระดับเซลล์นั่นเองนะคะ คนสูงอายุมากขึ้นหรือแม้แต่เราเนี่ยนะคะ พออายุพอวัยเริ่มสูงขึ้น NAD+ เนี่ยลดลง ระดับในร่างกายลดลงเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความแก่ใช่ไหม สองคือโรคเกี่ยวกับความแก่ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะ โรคเกี่ยวกับระบบประสาท นะคะ neurodegenerative disease ต่างๆ หรือว่าการเสื่อมของระบบประสาทตามวัยนะคะ แล้วก็มีส่วนของเรื่องเกี่ยวกับกระดูกด้วยนะนะคะ แล้วก็เห็นเขาพูดว่าเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งด้วย อันนี้จากงานวิจัยนะคะ ในนี้นะคะ สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้นะคะ ก็มีงานวิจัยใหม่ขึ้นมานะคะ ที่มันมาต้านมาค้านกับสิ่งที่เคยรู้นะคะ ก็ตอนนี้ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เนื่องจากว่า NAD+ เนี่ย พอมันเข้าไปในร่างกายมันไปฟีดเซลล์ ให้อาหารเซลล์ทำให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยมีพลังงานขึ้นมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่มีเซลล์มะเร็งในร่างกายนะ ย้ำนะ บางคนเป็นมะเร็งอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่ซุกซ่อนอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ แล้วพอไปฉีด NAD+ เกิดอะไรขึ้น มันก็ไปฟีดเซลล์มะเร็ง ทำให้เกิดการลุกลาม เกิดการกระจาย หรือเซลล์มะเร็งมันโตไวนั่นเอง อันนี้ก็เป็นงานวิจัย เอ่อ เป็นรายงานล่าสุดที่เขามันมาต้าน เอามาต้านกับ เอ่อ สิ่งที่เคยรู้ในเรื่องของผลประโยชน์ของการฉีด NAD+ นั่นเองนะคะ โดยส่วนตัวคุณหมอคิดว่า เนื่องจากว่ายังไม่เป็นอันข้อสรุปว่าสรุปมันทำให้มะเร็งเนี่ยดีขึ้นหรือทำให้มะเร็งแย่ลงเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าคนที่ เอ่อ ปกติสบายดีอ่ะ ก็ฉีดได้แหละ แต่ถ้าคนที่มีมะเร็งอยู่ หรือว่าอยากจะยังไม่เคยตรวจร่างกายแล้ว มีมะเร็งซุกซ่อนอยู่แล้วมาฉีด NAD+ เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากเลยนะคะ ก็ควรที่จะไปตรวจเช็คระบบร่างกายทุกอย่างก่อนว่าเราเนี่ยไม่ได้มีมะเร็งซุกซ่อนอยู่ก่อนที่จะฉีด NAD+ นั่นเองนะคะ นี่ก็ย้ำนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ สาร NAD+ เนี่ยนะคะ พอมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเนี่ยนะคะ มันไป มันจะไปจับกับ methyl group นะคะ methyl group เนี่ยก็คือเกิดกระบวนการ methylation นะฟังผ่านๆนะเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์นะคะ มันจะกลายเป็น methyl niacinamide นั่นเองนะ นำไปใช้ประโยชน์ในร่างกายนั่นแหละ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาเราให้สาร NAD+ เข้าทางเส้นเลือดเยอะๆเนี่ยนะ มันก็จะไปจับกับ methyl group ที่มันอยู่ในร่างกายเนี่ย ตรงไหนมี methyl group มันก็เข้าไปจับไปจับไปจับ ทีนี้เนี่ย พอ methyl group ในร่างกายลดลง ถ้า methyl group ในร่างกายมีไม่มากพอเนี่ย เกิดอะไรขึ้น methyl group ถูก ถูกดึงไปละนะคะ เกิดสารที่เรียกเราเรียกว่าโฮโมซิสเตอีนสูงขึ้น พอสารโฮโมซิสเตอีนสูงขึ้น เกิดอะไรขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคหัวใจนั่นเองนะ heart disease นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นแล้วโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าจะมาให้ ไอ วี ให้น้ำเกลือ อ่า NAD+ เนี่ย ทางหลอดเลือดเนี่ยนะคะ ควรที่จะใส่สารที่มีส่วนผสมของ methyl group เข้าไปด้วยเพื่อให้แบบมัน balance กันอะคือ NAD+ ที่เราใส่เข้าไปเยอะๆอะ แล้วเราก็ใส่ methyl group ไปด้วยอะมันจะได้ balance กัน มันจะได้ไม่ถูกดึงเอา methyl group ในร่างกายไปใช้จนหมด แล้วก็เกิดสารที่เราไม่พึงประสงค์หรือที่เราเรียกว่าโฮโมซิสเตอีนขึ้นมาสูงนั่นเองนะ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ สาร methyl group ที่ควรจะใส่เข้าไปก็มีอะไรบ้าง มันก็จะมีที่คนไข้อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ก็กล่าวคร่าวๆอย่างเช่น อาจจะใช้เป็นตัวเมทิลโคบาลามิน หรือว่าตัววิตามิน บี สิบสอง นั่นเองนะคะ หรือว่าบางทีเราก็จะใช้เป็นตัวสารตัว active folate นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้มีตัวอื่นๆด้วยที่มีส่วนประกอบของเมทิลนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะ ต่อโดยสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ สรุปรวบยอดคือว่า NAD+ ที่ใช้ฉีดเนี่ยนะคะ ใช้ในเรื่องของการ Antiaging เป็นตัวพลังงานใส่ให้ในระดับเซลล์เลย เพราะฉะนั้นป้องกันการแก่ ป้องกันการเกิดโรคที่จะเกิดจากการแก่ เช่นโรคหัวใจ โรคทางระบบประสาท โรคกระดูกนะคะ นะ ก็ช่วยป้องกันการแก่ แต่ทีนี้นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือว่า อ่า มันก็มีงานวิจัยที่ต้านกันเพิ่งเกิดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็จะไปฟีดเซลล์มะเร็งด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งอยู่ก็ควรระมัดระวังหรือควรที่จะศึกษาก่อน รอดูก่อนว่าสรุปแล้วผล จากของ NAD+ เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะทำให้เซลล์มะเร็งอาจจะโตขึ้นมากกว่าเดิม หรือใครที่มีมะเร็งซุกซ่อนอยู่ไม่เคยตรวจร่างกาย ก็อาจจะแพร่กระจายได้มากกว่าเดิม จากการฉีด NAD+ นั่นเองนะคะ อีกส่วนสุดท้ายก็คือว่าการฉีด NAD+ นะคะ ควรจะใส่สารเมทิลกรุ๊ปเข้าไปด้วย อย่างเช่นกลุ่มของ Active Vitamin บี สิบสอง หรือว่า Active Folate พวกนี้มีสารเมทิลกรุ๊ปใส่เข้าไปในการให้ตัว NAD+ กับเมทิลกรุ๊ปเนี่ยมันมีเลเวลที่ balance กัน แล้วก็ไม่เกิดสารที่ก่อให้เกิดพิษที่ทำให้เกิดโรคเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจโรค heart disease นั่นเอง อ่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่คือข้อควรระวังในการฉีด NAD+ ในการชะลอวัย Antiaging นะคะสำหรับวันนี้ก็บอกไปก่อนนะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะ ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่าง หรือจะให้พูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ